ยังไงเนี่ยเอ้ย นี่ก็งามพี่น้องครับ นี่ก็สวยเด้อครับ แต่ว่า เจ้าของอยู่ไสผมนี่เด้เจ้าของเราอยู่นี่ งามบ่งามบ่ งัวขอบ งามเนาะติเนาะ ขายไปเหรอ ตัวนี้ก็สิมีบ้านหลักสามเด้อ ตัวนี้ก็หลักสามหูเลย สามขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าจะไปใส่เจ้าของบ่หู เดี๋ยวมาถามให้ ลูกงามแห้งพี่น้องครับ ไปเบิ่งงัวบักจอดดีกว่า จอดงาม ไล่ไปไหน เอาเท่าไหร่สามเท่าไหร่ ถึงสามบ่
32,000
นะ ผมซื้อเลขคือบ่ถือมื้อนี้ <laughs> ผมว่าสามหลักสามขึ้น เบิ่งงัวต้อง <laughs> อ่านในขาดได้พี่น้องเอาสวัสดีครับ
เจริญพรโอ้สวัสดีครับ
<laughs> ซื้อเลขตัวไหนมึงซื้อเลขตัวไหน
ว่าซื้อเลยไอ้
บ่ สามเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ สามทดโคมาเท่าไหร่
5,000
35,000ฮะซื้อเลขคือบ่ถือเพราะว่า 35,000เออบอกใหญ่นึงพี่น้องครับ ตัวนี้35,000เด้อ ลูกงามแห้งพี่น้องครับผมเด้อ ลูกงามแห้งเนาะ ลูกงามแห้งเนาะ คักๆเลย โทรมาต่อพี่น้องงูอยู่สนามเด้อ เอาเบอร์มาใส่ก็ถามในช่องเบอร์มาใส่เร็ว ศูนย์ เบอร์มาใส่ก็ถามในช่องนี่ขอเลขเข้ามาสั่นศูนย์เท่าไหร่เบอร์โทรศัพท์
087
087
653
653
4542
4542 35ลูกนี่ประมาณหมื่นลูกนี่ประมาณบ่ถึงหมื่นครับต่อเนาะ ห้องไปต่อเด้ห้องไปต่อ35ราคาจากแรงอยู่พี่น้องครับแต่ว่าก็เป็นราคาห้องไว้เด้เป็นราคาที่เขาห้องในตลาดขายอีกดีก็จะบ่ถึงหรอก คือตัวนี้คืออยู่ แต่น้อยขายอันนี้ในมือครับ ได้แล้วบอกงาจอดยังนี่อยู่ไทยแล้วขายพวกอะไรบอกว่า พอพันคน เดี๋ยวพอพันคน เรียบร้อยป่ะ ไปเรียบร้อยแล้วไปเท่าไหร่ โอ้ ค่ายอะไรไปไหน ค่ายอะไรไปไหนตัวนี้ ฮะ จูให้25,000บ่ เก็บเอาไว้ก่อน เสียจู101พอพันก็ได้อยู่ตัวนี้ เขาให้25,000นะพี่น้องแต่ว่าอยากอะไรก็นั่น จะได้เท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่
30,000
จะได้30,000เด้อจูไปไหน25,000หรอ ให้เลยถือไว้เนาะ ถือแห้งมา เก็บไว้ก่อนนะเว้ยเลี้ยง มีเวลาอยู่หลายเติบอยู่ใส่น้ำโอ้ยอีนี่ก็ วุ่นวายเนาะมึงเนาะเอ้า มันขึ้นแล้วเนี่ย มันคือเป็นสันเหรอมันคือท้องมันจะออกลูกบ่ มันขึ้นที่ไหนน้ำมันออกมาแล้วน่ะ โอ้ยสิควบมาลูกไปอีห่านี่ ลูกมันบ่ หลายไปไหนควบนี่เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่เอ้ย ขายไปแล้ว โอ้ยพัน ตัวนี้อยากได้30,000เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวว่า เขาให้ละ25,000มันบ่ได้ราคากันน่ะ ที่นี่ขายไปเรียบร้อย กี่หน่อยขายไปแล้วตอนนั้น
โอ้เดี๋ยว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 
กำลังวุ่นวายอยู่เอา ง่วงรุดเลยเด้อ
ยังค้าขายแล้วได้พี่ยังตัวนี้ขี่ได้ได้
ตอนนั้นปล่อยบ่บ่ต้องปล่อยเนาะ ตอนนั้น30,000เด้อเอาเบอร์มาใส่แล้วเบอร์มาใส่
080
080
442
442
1225
1225เหลือแตะปูตัวเดียวครับครับอีไม่เท่าเท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่ ไม่เท่าเท่าไหร่ มันเป็นสาวไหนนี่เป็นสาวสาวเนาะ มันมีลูกมันเหรอพี่น้องครับตัวนี้ เขาก็ซื้อประมาณนี้แหละพี่น้องครับ เป็นวิงวิงกันวันนี้ผมว่า พักผ่อนมาเพียงพอครับ30 30จูมันให้25,000ว่าเขาเจ้ากาบาท มันยื่นคอง้อยื่นคอง้อบ่
เป็นพ่อพันธุ์ได้บ่
พอพันบ่ มันส่งมันบ่สวยนะ ส่งมันบ่สวย ที่เป็นเหนือไป เรียบนี่ง่วงยื่นคอเป็นอันนี้พี่น้องเรียบงึ่งๆเลยนะ ขังคอกไว้ขังอยู่ในปูนนะ แต่ ง่วงมันอยู่ในคอกพี่น้องนี่เด้อเรียบมันเป็นอันนี้ เล็บอินดี้เพื่อนต้องไปแต่งเอาครับ เป็นพ่อพันธุ์ไม่ได้ต้องเป็นเนื้อ พ่อพันธุ์มันต้องอีกช่องนึง เอาก็ออมต้องพี่น้องครับบ่ได้ออมของยังเลย ยางมาทางนี้ก่อน ต้องไปดีเดี๋ยววะอย่าสัญญาณมันดับ โอ้ ของไผ่ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้งามว่ะเนาะลูกเนาะ แม่มันใจลูกสวยป่ะ
เอาเลยของคนอยู่ทางไหนเนาะ
ลูกมันแม่มันใจลูกสวยเนาะ ผู้ทองอะไรมาในหูป่ะ20,000เท่าไหร่ หมื่นไปปลาย หมื่นไปปลาย โอ้ยอย่าฝ่าเด้เขาบ่ทันถือเลขอย่าฝ่ามาหาแค่บุญหลาย ถือเลขก่อน ย่างยศมือพอปลาจักแม่นบ่แม่น
อาทิตย์ว่าเต็มอยู่โอ้ยใส่กัน
บ่แม่นมันหากินแปลกๆซุมื้อนี้จะไปเชื่อแม่มันหลาย ผมบ่ได้ ปกติหยังดอกพี่น้อง
บ้านก็ไปยังครับแม่ แล่นมายังครับ
ไปเพิ่นเจ้าของบ่อยู่ผมก็เลยบ่ได้ถามให้พี่น้องครับ นี่สัญญามันหลบนึงวะ เอ้ยครึ่ง เอาสิพี่น้องเดี๋ยวผมสิลงก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าผมย่าน สัญญาณหมดนะ ไป ผ่านไป แม่ลูกลูกแม่ 17,500 บาท รถกำลังเข้าพี่น้องเอ้ยรถกำลังเข้ากำลังออกกันอยู่ ตัวนี้ของไผใหญ่นี่ ตัวนี้ก็สวยอยู่พี่น้องครับ พี่เดชเจ้าของเราอยู่ งัวแม่ลูกลูกแม่มือนี่เขาร้ายได้อพี่น้องครับมือนี้ ตัวนี้17,500 บาทครับผม
นี่ล่ะนี่ หัวดอก
ใส่ที่ขายอะไรใช่
บ่หลายหัวหน้านี่10,000 กว่าบาทนั่น
142
สองตัว
ตัวใด
นี่
อี
อีเขา
งัวแม่นี่บ่
หัวแม่กับลูกมัน
แม่กับลูก
แม่น
ขายไปแล้ว14,000
14,200
โอ้ลูกแม่ได้นั่น
ลูกแม่สิ
พ่อไปเลี้ยงอยู่
ผมเป็นตะเลี้ยงตัว
เขาซื้อไปแล้วเนาะ
เขาซื้อแล้ว
ตัวนี้ของไผตัวนี้งูเหนือตัวนี้
ตัวนี้จักเด้อของไผเด้อหัวหน้าเว้ย
ไป เห็นงูมาตายเมื่อกี้ไม่ใช่ปะ ตายงูใช่ตาย มาตายไปใส่เรา
แกว่า2,000แกว่า มันก็ไม่ได้
เอาอุ้ยมือนี้งูเลี้ยงเขาร้ายได้พี่น้องเด้อ มีแต่ตัวที่สวยเลยนี่อีกคนหนึ่งตาดำๆนี่ครับผม นี่ก็งูเลี้ยงครับนี่ก็แม่ลูกลูกแม่ นี่ก็แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกเจ้าบาท 25,500บ่ห้องหลายดอกห้องกระจอรถ
เอาไปต่อ 20,500 จ้า นั่นบอกแล้ว ง่วยไม่ให้ทายไก่ลูกไม่ให้ไก่ลูกไปเลย
อันนี้สดเสนียวตัวนี้
20,500
ลูกแรก
เดี๋ยวอีนี่มันต่ำมาถอยก่อน <laughs> มันของลูกมันครับผม 20,500อุ้ยคนเขามาหลายแล้ว ผมคือไลฟ์สดตัวนี้ <laughs> ไลฟ์สดคนมาเห็นไลฟ์ตอนพี่น้องมันเลี้ยวท่ามเลยตัวนี้เด้อ ตัวนี้ 20,500เด้อ เอา หมดแนวสิเว้าลูกนี่ลูกจักเดือนละอีพอเอ้ย
3 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
3
3 เดือนกว่า
โอ้4 เดือน งั้นเริ่มขึ้นแล้วมันเสื่อง
ตัวนี้งามเลยพี่ทานง่วงมาตายตัวนี้นะ <laughs> ตอกดาครับ <laughs> ตัวนี้ 20,500 21,500 บาท น้ำลาง แม่มันสวยพี่น้องครับแม่มันยืนดีเด้อ ยืนขาตรงดิ่งเลยครับผม เอา ตัวที่สองโคมที่สอง นี่ลูกมันอยู่นี่ครับผม นี่อย่าไปแง่เขาลูกอย่าไปแง่เขา ฝากเบอร์มาเร็วๆเขาถามมาในห้องเรา
063
063
520
520
6818
6818 023 520 6818โทรเอาพี่น้องครับง่วงอยู่สนามตอนนี้เด้อ ตัวนี้ง่วงไผ่ง่วงบักตายบ่ ง่วงมาตายบ่ ตัวนี้สวยพี่น้อง ถ้าเราจะคล้องไปไหนล่ะ อุ้ยตัวนี้งามว่ะเฮ้ย ง่วงแม่ลูก ใช่ไหมจะคล้องง่วงไปใส่มันยังหนีไปไหนเมื่อกี้ของไผ่ของว่าตายบ่ ขายไปแล้ว ขายไปไหน โอ้คนขายได้พี่น้องครับ ง่วงงามเขาก็ขายได้ เพิ่นขายไปละ30,000เพราะตอนนี้บ่ได้ถามจ่อย ว่าท่านเขา เพิ่นขายไปเลยได้อพี่ต้นพี่น้องครับ โอ้มื้อนี้ คืออยู่มื้อนี้วะ คืออยู่พี่น้องครับเขาซื้องัวเลี้ยงกันมื้อนี้ เปิด2โคมเขาขายไปแล้วโคม นี่ งัวผู้ที่นี่เอาเบิ่งงัวผู้ สองตัวสองผู้ เอา สายเลี้ยงสายขุนไอ้ตอนนี้สายขุนเบิ่งเด้อ งัวผู้งัวผู้ ถึงตัวเท่าไหร่พอ27 27,000มันถึงตัวเท่าไหร่วะ ถึงตัวละ13,000 13,000กว่าๆ เพิ่นเอาไว้27เพิ่นว่า พอไปเลี้ยงตัวนี้ครับ27ก็ต้นละ20,000 13,000กว่าเนาะ
แม่น
13,000กว่าไปหาเอาพี่น้องครับต่อเอาได้พี่น้อง เอา
ต่อได้
เอาคืออยู่ดอกพี่น้องครับมันขายกัน12,000แล้วคิดว่านะ อยู่ส่งนี่แหละครับประมาณ12,000ต่อกันเอา ต่อกันเอา ประมาณนี้ งัวอยู่สนามเลยพี่น้องทั่วใส่เบอร์มาลูก
080
080
156
156
1182
1182ผมใส่แมสได้พี่น้องผมฝุ่นมันหลายผมมันจะออก พูดผ่านแมสมันเสียงมันสิบ่ แจ่มนะ ต้นละ12,000ได้อยู่พี่
เอาให้ต้นละ2,500
โอ้ไข่12,500 <laughs> เกือบถือ เอา ตอนเอา โอ้มักตอนนั้นวะมันขายไป30,000กว่าใช่ไหม มาบ่ทันเขา โอ้มันนี่เขาทายอยู่เด้อ ได้ไปเลยตัวนี้ตัวหน่อยปูหน่อยได้ไปเลยโอ้ ซื้อไปแล้ว โอ้ยสมอนี่ระวังเด้อ นี่น้อยจะไล่ไปไหนวะ จักพัน นี่น้อยนี่7,000มีตัวเดียว คู่นี่โอ้สองโตเด้อพี่น้องเด้อ นี่สีแดงแดงแดงนี่ นี่ตัวหน่อยหนึงอยู่นี่ถึงตัวละ7,000เพิ่นว่า อย่าดื้ออย่าดื้อ ผู้น้อยตัวละ7,000เพิ่นว่า พุ่นตัวหนึ่งอยู่พุ่นเด้อครับตัวแดงๆพุ่น พุ่นตัวหนึ่งอยู่พุ่นครับ เอา มักกะยากเอามักกะต่อเอามักกะโทเอา อยู่นี่ครับ ตัวละ7,000เบอร์มาใส่ให้พี่แล้ว เบอร์มาใส่แล้ว
080
080
131
131
5231
5231
ครับ
งัวอยู่สนามครับ ตัวละ7,000เด้ออยู่สองตัวนี่ สายขุนสายขุนเอาไปเลี้ยงไปขุน ผู้น้อย มาเนี่ยโอ้เล่ตัวนี้เฮ้ย เล่ไฟนอตัวนี้บ่ เลขใครน้อเลขใครน้อ เดี๋ยวไปเบิ่งมองคนขึ้นหลายดีกว่าคนหน่อยคนหน่อยมาบ่ได้ถามนะ
หมู่ที่ลงใหม่ๆก็ยืนอยู่เจ้าก่อน
เนี่ยปล่อยตัวหนึ่งเหรอเฮ้ย สวัสดีครับผมคุณลีโอมาอีกแล้ว คุณลีโอเข้ามาแล้วทักทายคนที่หนึ่ง
นี่แม่ลูก
เจียวก็ไม่หลายแท้
อย่าง
กำไรหลายดอกวัว
ไปเปลี่ยนวัวเถอะเขาเนาะ
ไม่เปลี่ยนงัวเถอะ
แม่มันหนึ่งลูก2,000อยู่
อย่างเลย
โอ้ยลูกก็ย่อย2,000เหมือนเนาะ
2,000ลูกแม่
โอ้ลูกมันดีเด้อ
ขายแม่
เดี๋ยวจะเป็น12,000เลยหรอ มี1,000
เอา
ว่ารถในตลาดครับว่ารถในตลาดพ่อเด้อ ราคาได้แล้ว10,000 12,000นี่นะครับ ไอเห็นกระจับอะไรให้
ได้เลย
ฮะ
ได้ไปเลย
13,000เนี่ย
ให้อะไรได้เมื่อกี้แพงมันหายเท่าไหร่ละพี่
10,000
มันไหน10,000จะได้13,000แม่ลูกโอ้อีนี่มารับแขกไว้ต้านี่มารับแขกไปก่อน เขาให้หมื่น จากได้13,000โอ้นมบักดีเลยพี่น้องลูกนี่ประมาณ 2 อาทิตย์ <laughs> เขียนแม่ฟังเขียนแม่อะไรเขาจุนี่เขาเห็นหมดเลย
พันหนึ่งขายกับ
โอ้ย10,000ให้ถือกว่าด้วย งวดทั้งสองตัวนะ ประตูเราขายแล้ววะ โอ้เขาขายเขาซื้อไปแล้วพี่น้องครับนี่ประตูขายอะไรไปนะตัวนี้ ขายอะไรไปไหน ขายไปเท่าไหร่22คนขายไปแล้วพี่น้องครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว รถยโสเฮ้ยรถศรีสะเกษรถยโสไปยโสคันนี้ไปยโส ใช้เอาไปดีมั้ง
นั่น
มันขายหมื่นตัวดีจะโทรมาเด้อพี่น้องมันขายไปละ10,000เอาจนไหนวะ ขายไปอีกสัก500เว้ย
ไงก็บ่ให้
บ่ให้มัน เอาบักแจ็คไปนี่ ขายไปไหนแจกขายอะไรตัวนั้นขายได้พี่น้องได้ตัวนี้ขาย10,000มันใส่กระเป๋าไปเรียบร้อยแล้ว
เราเอาที่แม่ที่ลูก
มันต่อราคาอยู่เว้ย ได้ไม่ได้แจ็คตัวนี้ ขายไปแล้ว แม่ลูกเท่าไหร่22 ก็แจ็คราศีสไลด์แจ็คสไปเดอร์
รถใหญ่แล่นขับไปถ่ายตลาดเป็นหยังครับรถ60 ล้อนี่ครับแล่นขับไปถ่ายรถครับ
ขายไปตัวนี้บ่ต้องขายไปน้อง22,000
เอาครับเอาเข้าไปนี่รถว่านี่สีเพิ่นเข้าไปรถ
22 22 22
ไปป้องนั่นละไป เอาไป
22,000ปึ๊บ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 
หากท่านได้ขายนะครับเด้อมาเห็นไปซื้อขายครับ เห็นไปซื้อขายนะครับเด้อ
ต้นขายไปแล้วพี่น้องครับเสร็จเรียบร้อย
มานั่งอยู่นี่เบิดละ รถกระจอดเลยล่ะครับ
มันกำลังคุยโทรศัพท์มันอยู่ ว่าท่านขอเบอร์ให้นะพี่น้องแต่ว่า22ตัวนี้ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อคงว่างามอยู่เด้ แม่มันส่งลูกดีอยู่สูงดีนะแม่มันสูงดี ตัวนี้แหละมันขายหมื่น 11,000เนี่ย เอาอีนี่บ่แม่นตัวนี้เด้อลูกมันอยู่พุ่น <laughs> เอา มันโทรศัพท์อยู่ ไปย่างไปเบิ่งตัวอื่น เหล่ตัวนี้ของไผวะ เหล่ตัวนี้แล้วเจ้าของบ่อยู่วะงามอยู่ตัวนี้เฮ้ย สวยอยู่ตัวนี้แต่ว่าเจ้าของไม่อยู่ ไปย่างครับไป ง่วงแจ็คราศีสไลด์แล้วตัวนี้นะครับผมหมอแจ็ค มักตัวนี้แห้งวะ ว่าท่านมันวะอีหลีผมจะได้ไหนเนี่ยถ้าเกิดมันว่าขายนี่ผมจะซื้อเอา งามอยู่พี่น้องลูกมันสวยนะ เฮ้ยมันขาย11,000 <laughs> โอ้บ่ทันมันวะ ใส่ลูกมันอยู่ใส่เฮ้ยตัวนี้ลูกมันตัวนี้วะ
ไอ้บ่ฮู้ครับงัวเพิ่นงัวเพิ่น
ลูกมันไปใส่ โอ้ยตัวนี้งามวะบ่ทันมันวะ
ครับครับ
เขาอยู่ได้วะครับ11,000มันขาย11,000เองอะ
แม่น
โอ้ยซื้อไปเลี้ยงให้ผู้ยังเขาอยู่ได้อยู่ในงัวเขา ผมบ่ทันพี่น้องครับผมอยู่ได้ไปเลี้ยงอยู่เด้อ งามแฮงวะ นี่เด้เอาตัวนี้ คันงามแท้เขาก็บ่ทันเขาเด้แม่ลูกลูกผู้
ครับครับ
ที่รู้อยู่นี่ครับผม แม่บอกเขาบอกเงาหนึ่งพี่น้องครับ
ครับ
จักพันให้ตัวนี้
แม่บอกไอ้
จักพัน
แม่มันบ่
บ่สองโตเลย
สองโตมันขายแม่มันน่ะ
โอ้แม่มันขายไม่หรอกเดี๋ยวลูก
เหลือลูกเหลือลูก
มันเท่าไหร่
ลูกมันเหลืออยู่5,000
เหลือลูกพี่น้อง5,000แม่มันขายไปหรอโอ้ยเขาบ่เอาแม่ไปนำเนาะ <coughs> บ่เอาลูกไปนำแม่
ไปไผไปมัน ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
โอ้มันใหญ่มันกินยาอะไรพี่น้องครับ5,000ได้ตัวนี้ครับผม
เดี๋ยวคนเรื่องมันใจเขาเห็นไปถือขายอยู่
โอ้ยตู่ขึ้นมาเจ้าขึ้นมาถึง
ผมบ่
เจ้าคือขายอะไร ถ้าไปหาง่วงไม่ได้งามขนาดไหน จะไปเอามาจากไหน เขาเจ้าขอได้หรือไปซื้อมานี่
ผมมันขั้นเทพครับ
โอ้
มันเป็นเซียนเลยขั้นเทพ
20,000 กว่าบาทคุณว่า 5,000 เด้อตัวนี้เด้อ เอาตู้ราคาไปเรียบร้อยครับ เบิ่งที่ละงามบ่พี่น้องเอ้ย 20,000 กว่า 22,000 เนาะ เรียบร้อย โอ้ กินมีหอบักแตงโม งัวกินหอบักแตงโม เอาเบอร์มาใส่เฮาเลย
062
062
304
304
2046
2046
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
5,000 พี่น้อง ใส่บักแจ๊บมันไปนั่น บักแจ๊บขายไปอีกให้มันน่ะ โอ้ย งัวเลี้ยงมันขายได้อยู่เด้อมื้อ